สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ทักทายนะครับ บ๊ายบายส่งบ๊ายบายบรรยากาศฮ้อนฮ้อนฝนกับตก อยู่ลานจอดครับมื้อนี้ ประจำการอยู่ลานจอด เอาพี่น้อง ฝนบ่ตก ลมก็บ่ผ่าน เฮ้ย ตาย ตายตาย จังได๋คือเป็นจังซี่เบิ่งครับบรรยากาศ แดดเปรี้ยงๆ บ่มีฝนจักเม็ดเลย ร้อนแฮง
ให้ เอส สิบสี่วสิบสองคู่ครับ
เป็นหยังน้อนั่นเนาะ อ่า
สิบสองวอย สู้นะสิบสอง standby เอส สิบวสิบสอง เอส ทราบครับ
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งครับ เป็นหยังน้อน่ะเนาะ อ๋อ สร้าง โอ ที ที โอ อ๋อเป็นหยัง อ๋อ เป็นตั้งสาย ตั้งสายครับตั้งสายสายขึ้นมาเฮ็ด เฮ้ยเอาเอา เอาพี่น้องเอาฮ้อน ร้อน สั่นแหน่จักหน่อย <coughs> อ่า มื้อนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ครับรีวิวครับรีวิวหน้างาน <laughs> มันฮ้อนมันเอา ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ สู้ต่อไปนะครับ สู้สู้เด้อ ให้เป็นแรงใจให้ ลมบ่ผ่านเลยอยู่ในตึก ห่วย อหย่างน้อเลยเนาะ อึบทึบเลยครับ ลมบ่ผ่านไหม อืม ตายตายหายใจบ่บ่อิ่มท้องเลย มันร้อนมันร้อน กระเด้ากระเด้าภาษาเขมรว่ากระเด้า เบิ่งฮอยพญานาคครับ หน้ารถนะครับเอ้ย เนี่ย ฮอยพญานาค ออกอีหลีนะครับนี่ นี่ เห็นบ่ ออกเสยไหม นี่รอยพญานาค เบิ่งเบิ่ง เฮ้ย เป็นรอยเป็นรอยเลยครับ แน่นอนแน่นอน อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับคลิปหน้าคอยจังพอกัน พอหอมปากหอมคอครับ สวัสดีครับ